ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ปู่ฝันว่ายังไงครับปู่
ก็ฝันว่าในสถานที่ปู่อยู่ตรงนี้มันจะเป็นดงเป็นป่านะ
ครับ
อืมจะเป็นดงเป็นป่า แล้วก็จะมีทางเดินเข้ากลางป่าเหมือนกับผู้คนเข้ามาในกลางป่าตรงนี้เก็บเห็ดเก็บอะไรกันน่ะอย่างเงี้ยนะแต่สักพักหนึ่งก็จะมีเสียงเหมือนพญางู
ครับ อย่างงู
ร้องทีนี้ก็แม่ครูเขาก็บอกว่าให้หลบหลบเสียงนี้ไปก่อนนะที่จะมีลมพัด พัดไปเนี่ย ก็เหมือนว่าตัวเรายั้งตัวไม่อยู่ว่าลมมันจะจะหอบเราไปไปไปอัดอยู่กับ กับแท่นใดแท่นหนึ่งพอมองไปก็เป็นรูปปั้นปู่
ครับ
องค์ปู่สวง
อืม
อืม
แล้วปู่ถ้าได้เสียงปู่ท่านก็บอกว่า นี่แหละที่ช่างยุทธเขาเคยปั้นไว้ในสถานที่ตรงนี้สองที่นะ
อืม ครับ
เนี่ยเนี่ยก่อนที่ที่จะนำองค์ปู่มาประดิษฐานนะเมื่อคืนนี้เอง
อืม
ฝันสดสดร้อนร้อนๆนิมิตแม่นมาก มองไปก็จะเห็นต้นจบก ใกล้ๆศาลพระภูมิ
โอ้ต้นจบก
ใหญ่ แล้วก็จะมีบริวารพวกตายาย อยู่กันนั่งอยู่ แล้วก็จะมีเอ่อเป็นกุฏิเนาะหรือเป็นเขาเรียกว่าอาสมนะ
ครับ
อาสม
เป็นอาสม
ของหลวงปู่ขององค์ปู่
ครับ
แล้วก็เจอปู่ประสาท ท่านขึ้นไปหาปู่ แล้วก็ <coughs> ชิดเอ้ยขึ้นมาอาจารย์ชิดขึ้นมาท่านเรียกอย่างนี้นะ หลวงปู่ขึ้นมาหาหลวงปู่เร็วมายกหลวงปู่ขึ้นหน่อย อืมหลวงปู่ท่านนอนอยู่ สวมจีวรเหมือนกับร่างอยู่ที่ไพรพัฒนานั่นแหละ อืมท่านนอนอยู่หันศีรษะไปทางทิศตะวันตก นะแล้วก็จะมีบันไดห้าขั้นขึ้นไปอาสมของหลวงปู่ ก็เหมือนบ้านทั่วไปนะเป็นอาสมเหมือนกับปลูกกระท่อมปลูกอะไรเงี้ย นะแล้วทีนี้ปู่ก็ พาลูกหลานลูกเมียไปเนี่ยสามสี่คน ไปก็ ทางปู่ทางนู้นกลัวปู่ประสาทก็บอกว่าแต่งขันห้าขันแปดขึ้นมาหาปู่เลยอาจารย์คิดแล้วก็ใส่ตังหนึ่งร้อยด้วยนะ
ปู่บอกให้ใส่ตังค์หนึ่งร้อย
อ่าให้ใส่ตังหนึ่งร้อยปู่อ่าเสียงปู่บอกว่าหนึ่งร้อยบาทเด้อใส่ในพาน
ปริศนาอีกแล้วหนึ่งร้อย
อืม
มาหาปู่
เห็นเห็นแล้ว
อืม ทีนี้ก็ ปู่ก็แต่งอะไรเสร็จก็ขึ้นไปก็ไปยกปู่ขึ้นขึ้น
ครับ
ยกท่าน จากท่าน นอนอยู่เนาะ
อืมครับ
แล้ว จิตปู่ทางนี้ก็ถึงปู่ปู่ประสาทท่านก็นั่งอยู่ข้างๆแล้วบอกว่าอ้าวทำไมไม่ยก หลวงปู่เองล่ะพี่ ทางนู้นบอกว่าไม่หรอกปู่เราเองให้มายกปู่ขึ้น อย่างนี้ นะ
ครับ
พอเสร็จก็ยกท่านขึ้นปุ๊บนี่จากการที่ท่านห่มจีวร แต่กลายเป็นเสื้อ ท่านใส่เสื้อแล้วก็
อืมครับ
ท่านยังที่จะ หนุ่มอยู่นะอายุก็ประมาณห้าสิบกว่า
อืม
อ่าตัวสูงขาวแล้วก็หัวเนี่ยไอศีรษะท่านก็จะล้านเหมือนอย่างรูปปั้น
โอ
อืม
อ่าล้าน
้
ครับ
ท่านก็บอกว่านี่ เจ้าหนูก้มมาปู่จะเป่าหัวให้
อืม
เป่าสามครั้งนะ
ค่ะ
เป่าหัวเสร็จแล้วก็กราบตีนท่านกราบขาท่านแหละ
จ้ะ
แล้วท่านก็ มาอุ้มเราบ้างละ
โอ้
อุ้มปุ๊บท่านก็ จูบเหมือนเหมือนกับท่านอมที่ท้องเราเนี่ย
ครับ
อืม
อมแล้วก็เป่ามีแต่น้ำกับลม อมครั้งแรกอมครั้งสองมีแต่น้ำกับลม
โอ้ อืม
พออมครั้งที่สามเนี่ย ก็จะมีเลือดออกจากปากท่านเหมือนท่านท่านกระอักเลือด
อืม
กะ ปู่ก็เลยบอกว่าเอาปู่ทำไมปากมีเลือดอย่างนั้นปู่ทางนู้นบอกว่านี่แหละ ตัวอาจารย์เนี่ยโดนเขาลองของใส่ของมาปู่เลยมารักษาให้ ท่านว่าอย่างนี้ปู่ทางนู้นเนี่ยปู่ก็ยิ้ม
อืม อืม
ใช่ รู้ไหมว่าตรงนี้มันเป็นอะไรปู่บอกแล้วทีนี้เริ่มบอกตรงนี้มันเป็นป่าทึบนะปู่เคยอยู่ตรงนี้ มาก่อนประมาณสองร้อยกว่าปีปู่ว่างี้เลย
จ้ะ
อืมสองร้อยกว่าปีแล้วตรงนี้มีแต่ดงเป็นป่า แล้วก็บอกว่าอยากรู้ไหมว่า อ่าพวกเองเนี่ย ไปมายังไงให้ไปหาร่างเนี้ยที่ปู่ให้ดู
อืม
ร่างที่ปู่เคยประทับ ร่างเนี้ยร่างที่เปิดให้ดูเลยนะ เออให้ไปหานะแล้วทุกอย่างจะกระจ่างท่านว่าอย่างนี้
อืมครับ
อืม
ท่านให้ไปหา แล้วทุกอย่างจะกระจ่างจะไม่สับสน ปู่ท่านว่าอย่างนี้
จ้ะ
ลูกหลานจะไม่สับสนอีกแล้วไปหานะร่างนี้ แล้วก็ตกใจตื่นพอตื่นมาปู่ก็
อืม
ดูนาฬิกาก็ ตีสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ สี่
ศูนย์
ศูนย์
นาฬิกา
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่ง
สี่
สี่
สี่อ๋อ
อืม
ฝันก็ยาวเติบอยู่เนาะ
ฝัน
แค่ยาว
เป็นเรื่องเป็นราวมากเลย
เป็นเรื่องเป็นราวเลยได้เลขด้วย
ใช่คือท่านท่านย้อนให้ดูให้เห็น
ค่ะ
ศูนย์สี่หนึ่งสี่
โอ้ ศูนย์สี่แล้วก็เป็นหนึ่งสี่ด้วย
ครับ
อืม
อ่ะพิมพ์ด้วยพิมพ์
แล้วปู่
หนึ่ง
ด้วย
ก็ตกใจตื่นมาก็มานั่งทบทวนความฝัน
พิมพ์ด้วยเนาะหนึ่งสี่เนี่ยนะครับ
ศูนย์สี่หนึ่งสี่
ค่ะ
อืมโอ้
ฝันดีมากอยู่เนาะปู่
อืมใช่
วันนั้นปู่ได้ยกหลวงปู่ก็ได้ยกเหมือนกันช่วยช่วยกัน
ใช่ได้ยกจริงๆด้วย
ได้ยก
เออได้ยกได้
ไม่ ได้อุ้ม
ข้างหลังด้วย
ครั้งหลัง
ค่ะ
กลัวท่านจะหงายเมื่อกี้
อืม
ส่วนเลขเลขต้องออกงวดหลังแน่นอนเนี่ย
อืม
เดี๋ยวมันที่หนึ่งแล้วอาจจะงวดหน้าเนี่ย
อืม
เอางวดวันที่สิบหกนี่แหละเนาะ
ศูนย์สี่หนึ่งสี่
สิบหกนี่เนาะ
สิบหกจะถึงนี่แหละ
สิบหกจะถึงนี่แหละเอา
เออ
ครับศูนย์สี่หนึ่งสี่
ก็จะประมาณนี้นะนิมิตเมื่อคืนนี้
ครับ
ค่ะ
นะอันนี้ก็ลองไป พิจารณาพิจารณาญาณกันดูว่าเออปู่ท่านให้มายังไงท่านให้ปริศนายังไงแต่ว่าสำหรับปู่แล้วปู่คิดว่าปู่ท่านจะย้อนการเวลาให้รู้ว่า
ครับ
หุ่นปู่ จะมาประทับอยู่ใต้ร่มโพเนี่ยท่านจะให้เห็นก่อนว่าทำไมหุ่นปู่ต้องมาประดิษฐานอยู่ตรงนี้
ครับแล้ว ที่
แล้ว
อ๋อ
อืม
เป็นไป
ก็บอกด้วยนะว่านี่คือช่างยุทธเขามามาปั้นให้ปู่แล้ว
อืม
สองที่ อดีตที่ผ่านมา
ค่ะ
เนี่ยตรงปลูกต้นโพนี่ที่หนึ่ง
อืม
อืมเนี่ย แล้วก็นู่นใกล้ต้นจบกใหญ่และใกล้ศาลนะใกล้ศาลนะ ตรงนั้นอีกที่หนึ่งหุ่นปู่อ่ามันสองที่นะ
อีกที่หนึ่ง อ๋อ สองที่แต่ยังยังขาดอีกองค์หนึ่ง
อ่า
ขาดอีกสอง
นั่นนะ อ่า
สามองค์
ตอนนี้องค์ใหญ่เลยนะคือท่านจะอยู่กลางกลางแดดกลาง
องค์ใหญ่
อืม
แจ้งเลย
กลางแจ้ง
อ๋อ
องค์ใหญ่เลย
องค์ยืนบ่คะ
องค์นั่งนะ
อ๋อองค์นั่ง
นั่งอย่างเงี้ย
เอา
เออถือเข้ากล้า
ขับกลาง
อืมแต่ท่านนั้นนุ่งขาวนะ
เอา ค่ะ
อืม
ไม่ได้ใส่สบงแต่ว่าหุ่นทางนู้นมองไม่ชัดท่านว่าอีกที่หนึ่งมองไปก็เห็นหุ่นท่านแต่ไม่รู้ว่าทรงไหนนะ
ค่ะ
อืม เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ นะ ทีนี้การที่มีต้นฉบกใหญ่ที่เห็นเนี่ยปู่บอกว่ามีต้นฉบกใหญ่เนี่ยมีพวกตายายอยู่บริวารลูกหลานอยู่เต็มตรงนั้น ก็ไปตรงกับปู่เขาทางนู้นนิมิต
อืมนิมิตเห็น
เหมือนกัน อ่าลองถามปู่ทางนู้นเขานิมิตเห็นยังไง
อืม
ในสถานที่เมื่อคืนนี้ก่อนที่หุ่นปู่จะมาประดิษฐานนะ
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็
เออน่าลองถามปู่ทางนู้น
ให้ปู่ในวันจัดงานจริงวันที่เท่าไหร่ให้ปู่บอก
วันที่หกมกราเนอะ
ญาติโยมเนี่ย หกมกรา
อ่าหกมกรา อ่าปีสองพันร้อยหกสิบหก
แล้ว
จะมีเลขหกทั้งนั้น
เลขหกขนาดนั้นแล้วมีอะไรบ้างพิธีนะปู่ต้อง
อืม พิธีก็จะมีการ สวดเสริมบารมี หลวงปู่ แล้วก็ครูบาอาจารย์ ที่ครูจะต้องยก ครูบาอาจารย์มากราบมาไหว้มา
งานบวงสรวง
อาบวงสรวง เพื่อให้ เราได้ อยู่ดีมีสุขแล้วก็ได้ปฏิบัติ
บวงสรวงเปิด
มองเห็นแสงธรรมไปอะไรประมาณนี้ อืมแล้วก็ จะมี หนึ่งละมีการเจริญพระพุทธมนต์สวดเสริมบารมี สองก็จะมีพิธีการ <coughs> บวงสรวง ทาง ฝ่ายกิจสงฆ์ก็จะเชิญพระอาจารย์ของปู่เองหลวงพ่อยา
อืม
นิมนต์ท่าน
ค่ะ
แล้ว
กราบนิมนต์ท่านมาเป็น ผู้นำพิธีในการกิจของสงฆ์
ค่ะ
แล้วก็ในการบวงสรวง ก็จะไปอัญเชิญร่าง ของปู่เบอร์หนึ่ง
อืม
หรือปู่สวาย
ปู่สวาย
ปู่เบอร์หนึ่ง
ซึ่งท่านก็เคยมาโปรดเราแล้ว
ค่ะ
บ่อยครั้งตรงนี้
ค่ะ
อีกสายสายยานหนึ่งขององค์ปู่
อืม
ให้ท่านมาประกอบพิธีบวงสรวงให้
อืม
มาเปิดยานบารมีครูบาอาจารย์เทพไทยทุกๆพระองค์สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินก็จะอยู่ใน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 ประมาณนี้
ค่ะ
ของร่างองค์ปู่สวาย
ค่ะ
อ่าเสร็จแล้ว ลูกหลานก็จะมีการโปรยทาน
อืม
อ่าแล้วก็จะมี อ่าเพลง นักเล่นเพลงแต่ก็คงไม่ครบสูตรนะก็จะมีเฉพาะ
อ่า
คนสีโซเนาะ
มือซอโบราณ
อ่าในในแนวโบราณ
อ่า
อืมแล้วก็ มาช่วย
ค่ะ
สองสามคน
ค่ะ
อ่าที่เป็นเคยรู้จักมาคุ้นกันก็มาช่วยเป็นศิลปินสีซอระดับ จังหวัดสุรินทร์เรานั่นแหละอาจารย์มนนั่นแหละ
ค่ะ
อืม นะก็จะมี อาจจะมีนักกันตรึมดัง โชคชัยโชครัก จะมาช่วยมาร่วม มาเกรียงถวาย
อืม
อืม นอกนั้นก็เราก็จะมีการในในเรื่องของกิจสงฆ์ก็จะมีการถวายสังฆทาน ถวายเพลนั่นแหละถวายเพลถวายสังฆทานแล้วท่านก็เจริญพระพุทธมนต์ สวดเสริมบารมีญาณหลวงปู่ ครูบาอาจารย์องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด ทุกๆพระองค์เทพ เบื้องบน เบื้องกลางเบื้องต่ำ อย่างเช่นปู่พญานาคอย่างนี้ อืม อย่างเงี้ยก็ก็จะเชิญมาเพื่อที่จะได้สักการะบูชาเพราะเป็นบุรพาจารย์หรือเป็นบรรพบุรุษ คนเรานั้นเรามองไม่รู้หรอกว่าอดีตชาติเรานั้นเคยเกิดเป็นอะไรบ้าง ใช่ไหม
ครับแล้วก็มายังไงปู่เส้นทางยังไงอะไรรู้สึกจะมาหายากนะกว่าจะเจอ
อืม
ที่ปู่อยู่บอกที่อยู่ให้
ก็ ก็ถ้าเราเดินทางมาจากภาคกลางก็จะเข้าตัวจังหวัดสุรินทร์ก็มาที่อำเภอศรีขอ ตรงมานี่เลยสายอุบลสุรินทร์
ครับ
มาถึงอำเภอศรีขอก็ จะมีแยกบ้านยาง บ้านอนันต์บ้านยางเนาะผ่านอบตมาก็จะมีแยกบ้านยางซอยขึ้นมาชลประทานอ่างลำพอง แล้วก็เข้าตรงมานี่เลยไม่ต้องไปทางตำบล ไม่ต้องไปทางปรางกูนะให้ตรงมาทางนี้ทางอม อมอ่างลำพองนี่แหละอืมเนี่ยมาตรงเนี้ย แล้วก็จะถามหา อาจารย์อนุชิต เขาก็จะบอกกันเองเขารู้หมดแล้ว
ชื่อบ้านอะไรบ้าน
บ้านสวายนะ
บ้าน
หมู่สิบสามตำบลกุดหวาย
บ้านสบาย
อ่าบ้านสวายตำบลกุดหวายอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ เออหาไม่ยากนะเพราะถนนมันก็ สะดวกอยู่เพราะลาดยางเนาะเข้าหมู่บ้าน
บ้านโคกสนวนอันเดียวกันไหมครับ
อ่าหมู่บ้านเดียวกัน
หมู่บ้านเดียวกัน
หมู่เดียวกันแต่ว่าอยู่คนละคุ้มกัน
คุ้มตัวนี้คุ้มสวาย
อันนี้คุ้มสวาย
อ๋อ บ้านโคกสนวนคุ้มสวาย
อ่า อ่าคุ้มสวายก็ถาม
ครับ
เอ่อมาถึงในชุมชนคุ้มสวายตรงนี้ก็ถามว่าเออบ้านอาจารย์อยู่ตรงไหน ทางร้านค้าตรงนู้นก็เป็นพี่สาวก็บอก เนี่ยเข้ามา
ครับ
เจอแล้วแต่ถ้ามาทาง ทางปรางกู่หรือทางสังขาก็ทางสังขาก็จะแยกยางเตี้ยเข้ามา
เข้ามาตรงเลย
อ่าตรงเลยถนนดำมาเลย ผ่านบ้านยางเตี้ยบ้านกลางของบ้านสดี นะบ้านสมบูรณ์บ้านสดีแล้ว คุ้มสวาย
ครับ
ครับ
ตีโค้งอืม
เบอร์หนึ่งนะก็มาที่นี่ได้เลยว่างั้นนะหลวงพ่อยา
อ่ามาที่นี่มา ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีร่วมกันในวันที่หกเนอะ
ครับ
วันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะวันอะไร ประหัสไหมหรือวันศุกร์วันศุกร์เนอะ
วันศุกร์เลย
เออวันศุกร์เนาะ เออนะ
ครับครับ
<laughs> มีแต่น้ำ
ก็ หลวงปู่ท่านชอบแบบนั้นเนาะ
ข้าวน้ำดี
<laughs> เอาพูดเล่นเออมาก็มีเตรียมไว้หมดแหละเออทางอาหารการกินอะไรต่างๆปู่ก็จะเตรียมไว้รอรับ
ข้าวน้ำดี นะโรงทานก็มาได้นะครับนะมาแจกมาจ่ายกัน
นะ อ่ามาได้ถ้าอยากจะทำทานเออสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันตรงนี้
เพราะว่า
ก็ศูนย์สี่หนึ่งสี่เนาะ
ครับ
ศูนย์สี่หนึ่งสี่อันความฝัน
อืมอืม
ครับ
ศูนย์สี่หนึ่งสี่
อืม
ครับ
ตีสี่
ตีสี่ศูนย์สี่
ตีสี่
สิบสี่นาที นุ่น
ตีสี่สิบสี่นาทีนะครับ
นุ่นทะเบียนรถ
โอ้
อืมชี้ไปทะเบียนรถ
ที่ไปทะเบียนรถ